สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้า แม่บีพาไปจังหวัดก็ได้ได้ปลามา จะทำอันนี้ปลาดุกเซตปลาดุกร้าค่ะ ส่วนปลาทูเซตเป็นปลาทูแดดเดียวนะคะ แช่น้ำให้ละลายสะก่อนเนาะ สิ่งที่ได้มาก็ได้หลายอย่างอยู่จ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำปลาทูแดดเดียว แล้วก็ดุกร้า ดุกร้าก็สิมีรสชาติแบบเข้มๆออกหวานๆหน่อยๆ ปลาทูแดดเดียวเฮาก็สินัวๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว รอ รอให้มันนั่นก่อนจ้า รอให้มันละลายก่อนเนาะ สักครู่สักครู่ ก่อนเสร็จปลาก็กินกาแฟกับพ่อใหญ่ก่อนพี่น้อง อืม พากินกันกินขนมปังกับแม่น้อยกินกับเนย พ่อใหญ่กินกับเนยกับชีสอืมขนมปังกินได้ไหมเนาะแม่น้อยก็กินได้ขนมปังนี่เพราะว่ามันเป็นขนมปังธัญพืช แล้วก็ไฟเบอร์นะคะ เป็นขนมปังสุขภาพ ตัวนี้ก็ขนมปังสุขภาพค่ะ กากใยไฟเบอร์หลาย กินได้ บ่ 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 เขาเอิ้นหยัง บ่อันตรายต่อสุขภาพ แล้วก็กาแฟดำอันนี้สิกรอบๆหืมบอลลูตัส มาม่าความมาหันตะบอลหนูยังหน่อยเลยโรงเรียนยังหน่อยดอกเก็ตพ่อแม่มาหับนั่งอยู่นี่ก็พ่อได้เบิ่งเล็กน้อยพี่น้องกินกาแฟดำแฟแม่น้อยบอกเพิ่นว่าแม่น้อยซื้อปลาปลาซาบะมาสองตัวอืม Liten B for one lite kall nu. Tack tack pappa. สองแก้วนี่มื้อแลงบ่ต้องนอนแล้วเนาะซื้อปลาซาบะมาตัวเท่าแขนนี่แหละส่ำแขนแม่น้อยสองตัวยาวส่ำกันกับศอกแม่น้อยนี่แหละใส่ไว้ในช่องฟรีซนั่นของเจ้าของก็สิเฮ็ดปลาดุกกับปลาทูวันศุกร์จั่งสิให้พ่อใหญ่เฮ็ดเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องอบปลาซาบะสูตรฝรั่ง ต้องถามเพิ่นว่าเพิ่นจะใส่ผักหยังอีกบ่เดี๋ยวมันจะได้ถามเพิ่นนะคะ เดี๋ยวกินก่อนแล้วเฮาก็ สิเฮ็ดปลาตากเนาะ เอาละจ้ะล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปลา เกลือแม่น้อยบ่ได้ซื้อมาเพิ่มเด้อเกลือหิมาลายาลืม เหลืออยู่หน่อยเดียวเพราะว่าเมื่อกี้ก็เฮ็ดบักขามคลุกไปเนาะ ใส่เกลือ แม่น้อยจะเฮ็ดปลาทูก่อนเนาะปลาทูแดดเดียวก่อน แม่น้อยจะ เฮ็ดแล้วไปตากแดดให้มันเป็นแดดเดียว เติมเกลือธรรมดาเข้าไปหน่อยนึง ผงนัวพี่น้อง ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวนี่แหละ ปลาทูแดดเดียวแดดเดียวจริงๆช่วงนี้กำลังมีแดด ซอสปรุงรสใส่ลงไปเพื่อให้สีสวย เอาปลาดุกออกก่อน ล้างแพทำความสะอาดเรียบร้อย นี่นะจ๊ะ นี่คือปลาทูค่ะ แพล้างสะอาดสะอาด นี่เลย ถุงหนึ่งสิได้ประมาณเก้าตัวค่ะแต่ก่อนหกสิบเก้าโคน ของทุกอย่างขึ้นราคาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้แปดสิบสามมึงดูจากหกสิบเก้า แม่น้อยสิเอา ปลาทูออกมาโอ้ยเอาออกมาหมดบ่ได้ น้ำมันย้อยน้ำมันย้อย สีมันสีงามนะคะเราใส่ซอสปรุงรสเข้าไปนำ สีสวยแล้วก็กลิ่นหอมกลิ่นหอม นี่ค่ะ แม่น้อยก็จะเอามาหมัก เดี๋ยวเอาปลาทูออกมา ปลาดุกไว้ก่อน คลุกเคล้าจั่งซี้ล่ะค่ะ ใส่แค่นี้ก็พอนะคะเพราะว่าเราเป็นเบาหวานเรากินรสชาติเค็มหลายบ่ได้ เอาแค่พอนัวๆนะคะพอนัวๆ นี่จ้ะสีสีงามพร้อมค่ะ แม่น้อยใส่เครื่องปรุงเข้าไปก็สิพอดีพอดีกับอัน ปลาเก้าตัวนี่แหละ ไหมน่ากินไหม พอดีพอดี แม่น้อยก็จะมักไว้ประมาณ สิบห้านาทีนะคะเด้อ หรือว่าสามสิบนาทีก็ได้ให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำก่อนเราจังพึ่งนะคะ ค่อยเอาไปตาก เนี่ยค่ะแม่น้อยก็จะกลับไปกลับมาจั่งซี้ นี่ค่ะ หงายหน้าหงายหลังใส่กันเพราะว่าเดี๋ยวเกลือมันก็ละลายนะคะ เห็นบ่มันละลายออกมา ความนัวมันก็จะมีเห็นบ่สีเริ่มงามล่ะ สีเริ่มสวยแล้ว แป๊บเดียวสิบห้านาทีก็เหลือเฟือ เท่านี้จริงๆปลาทูแดดเดียว อ่ะเราก็จะหมักตัวนี้ไว้ก่อนนะคะสิบห้านาที เดี๋ยวแม่น้อยไปล้างมือก่อนเราก็จะไม่เฮ็ด ปลาดุกต่อเนาะค่ะเนาะ ดุกลาแม่น้อยก็จะใส่เกลือ เอาว่ามันหมดแล้วบ่พี่น้อง หมด เดี๋ยวแม่น้อยซื้อมาใหม่ อีกสองมื้อแม่น้อยไปตลาด ซื้อของใส่เกลือธรรมดาเพิ่มเอา ตัวนี้จะออกเข้มๆมันหวานจักหน่อยเด้อค่ะเด้อปลาดุกสี่โตประมาณนี้ ผงนัว ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะแต่ว่าน้ำตาลทรายแม่น้อยใส่เป็นน้ำตาลของคนเป็นเบาหวานเด้อค่ะ จะออกหวานๆเค็มๆนิดนึงนะคะ แค่นี้เลยส่วนผสมไม่มีอะไรมาก คน คนให้เข้ากันแล้วก็เอาปลาดุกที่เราล้างทำความสะอาดนะคะ บังผ้าให้แล้วเรียบร้อย หมัก ปลาดุกแพ็คหนึ่งมีอยู่ สี่โตค่ะ ลางเทื่อก็สิมีอยู่สามโตนะคะ หกสิบเก้าค่ะปลาดุก หัวบ่เอานะคะแม่น้อยตัดหัวทิ้ง เพราะว่าหัวมันก็กินบ่ได้เนาะ มันบ่คือหัวปลาดุก อ้อมมันบ่คือหัวปลานิ่นเด้พี่น้อง มันสิได้แทะได้ เราก็จะคลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าสักหน่อยนึงนะ ให้เกลือกับน้ำตาล ซึมเข้าไป ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวปลาไม่สวย ค่อยๆคลุกแล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ แม่น้อยจะหมักทิ้งไว้สองคืนให้มันมีความตุขึ้นมาก่อน ให้มันมีความแบบ กินเฉพาะตัวมันออกมาป่ะนี่ นี่ค่ะ เราก็จะขวำมันไว้อย่างซี่นะคะ แวบ เนี่ย เราก็จะขวำซับกันค่ะ คว่ำไว้แบบนี้เลย แป๊บนึงล้างมือก่อน จากนั้นก็ จะเอาฟอยล์มาหุ้มไว้นะคะ โอ้ย มันอาจจะทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องทั่วไปเนี่ยแหละจ้ะ วางไว้ ในห้องปกติคือจั่งเฮาหมักปลาแดกนี่แหละจ้ะพี่น้องคือจั่งเฮาหมักปลาร้าปลาแดกเนาะ ทิ้งไว้แบบนี้สองมื้อค่ะจั่งสิเอาออกไปผึ่งนะคะ ผึ่งให้มันหมาดๆตากแดดก็ได้หรือว่าผึ่งลมก็ได้ กลับข้างหน้าหลังให้มันหมาดๆก็ถือว่าใช้ได้นี่คือ บัดนี้พอครบสองมื้อเฮาเอาไปตาก แล้วเอามากินพี่น้องมันสิมีกลิ่นเฉพาะตัวแล้วก็สิแซ่บสิออกนัวๆสำหรับผู้ที่เคยเฮ็ดแล้วสิติดใจเนาะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับตัวนี้แม่น้อยก็สิเอาไปเก็บไว้ส่วนตัวนี้เดี๋ยวแม่น้อย รออีกสักพักหนึ่งเห็นบ่สีงามแล้วเห็นบ่ เห็นสีปลาทูแม่น้อยบ่บัดนี้งามบ่บัดนี้ มันงามญ้อนนั่นเกลือเกลือนำค่ะเพราะว่าเกลือหิมาลายานี่เวลาหมักหยังก็งามขนาดเฮ็ดนั่น แหนมส้มหรือว่าเฮ็ดไส้กรอกสีหมูออกมางามค่ะ มันสิมันสิเฮ็ดให้พวกเนื้อสัตว์เนื้อปลาต่างๆเนี่ยเป็นสีเข้มขึ้นมางามพร้อมนะคะเอาล่ะค่ะเดี๋ยวแม่น้อยจะไปเรียงใส่ถาดเมื่อถึงเวลาเฮามาเบิ่งกันเนาะเสร็จแล้วเรียบร้อยบัดนี้ก็สิไปตากหลังบ้านพี่น้อง ตากให้มันหมาดๆก็พอเด้ออย่าแห้งแห้ง ถ้าแห้งแห้งเวลาเฮามาอบเอามาย่างหรือเอามาทอดมันจะบ่แซ่บนะคะเนื้อมันสิบ่นุ่มค่ะเห็นบ่คะมาดูใกล้ๆสีมันเงาว้าว เฮ็ดขายก็ได้เด้อสิบอกให้ เนี่ย บ่จำเป็นต้องปลาทูก็ได้ปลาเล็กปลาน้อยบ้านเฮาก็ได้ค่ะ เนี่ย สีสวยแน่นอน ทำกินก็ได้ทำขายก็โอเคไปแล้วเด้อจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ